สวัสดีผู้ชมนี่ครับอยู่กับฟูวันนี้ผมเล่นเกม Roblox อีกแล้วนะครับใน map ที่ชื่อว่า King Legacy หรือว่า King Pit นั่นแหละนะครับก็ผมมาสุ่มผลปีศาจห้าสิบผลนะครับแล้วก็สุ่มเงินด้วยนะผมจะมาแจกคนในเซิร์ฟเนี่ยว่าจะได้ผลอะไรนะครับโอเคเรามาสุ่มกันเลยดีกว่าครับผมก็ <laughs> คือที่ผมมาแจกคนในเซิร์ฟก็เพราะว่าแบบ โอเคผมจะสุ่มไปเรื่อยนะห้าสิบผลนะอืม โอเคนะครับสุ่มไปตั้งนาน legend เอ้ย rare เพิ่งออก โอ้โหแล้วเป็นผล snow ด้วยนะประเด็นอะ โอเคแรแล้วผู้ชมเฮ้ยฮัลโหล เฮ้ยแต่ rare น้อยนะ rare มันมีนิดเดียวอะ โห เย็ดเลยวะผมไม่รู้ โอเคแสงท่านผู้ชมแสงโอเคแสงดีนะ ขอครับ โหเหนื่อยจัด คือโอเคสุ่มอีกสี่ครั้งนะครับขอผลแสงคนนี้อยากได้ผลแสงนะครับเลยเดี๋ยวผมแจกเขาแล้วกันนะ ว่าเอ้ยดีไงแลออกอีกแล้วผลอะไรวะผลแมกมา เอาเรื่องเอาเรื่องผลแมกมาปรับใหม่นี่ดีมากเลยนะแต่บินแต่บินช้าไปหน่อยผมผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า skill มันค่อนข้างแรงแล้วก็เอ่อเอ่อเอ่อกว้างดีนะโอเคเฮ้ยไม่ใช่กดผิด แรกแล้วท่านผู้ชม แมกมาอีกแล้ว ผมรู้สึกว่าสุ่มเหรียญแล้วมันแบบได้แรได้อะไรง่ายกว่าเลยนะเออ ผมคิดว่างั้นนะ อืมแป๊บนึงนะผมขอคัด คัดผลก่อน โอเคเราได้แรมาประมาณนี้นี่ครับผม อ่า เอาดีไหน เฮ้ยอย่าบืนอย่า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 ยืนไอ้อย่าไปช่วยทุย อย่ายืนบังได้โปรด อืมเอาคนนี้แล้วกัน อ่ะคนอื่นผมจะฆ่าทิ้งให้หมดนะครับ ฆ่าทิ้งให้หมดฆ่าทิ้งให้หมด ฝนแสงเอาไปเลยเพื่อน หืมมันเกะกะเนี่ยมันเกะกะเนี่ย เออมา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 เอามาเอามามาเอามาเอามาเอาเก็บไปดิเออสวย ถ้าคุณไม่กินผมจะฆ่าคุณทิ้งยูอะไรฮัลโหลเอาผลหิมะไหมคนนี้อยากได้น่าน่าจะอยากได้ผลหิมะนะครับ โอเคไป แล้วก็ผลหิมะ ปั๊บอืมผลฟาร์มดีแห่งปี แล้วผลอะไรอีกว่า แล้วผลแมกมาแค่นี้แหละนะครับเอาไหมไม่ เอาไหมเพื่อนเอาเอาผลหิมะไหม ไม่เอาก็ตายไปซะ ฮัลโหลเดี๋ยวได้หิมะไหมครับ เฮ้ยมันเปิดไมค์คุยกันไม่ได้ลืม ผมแจกหิมะเอ้ยผมแจกอ่าอ่า อะไรวะลาวาคนนี้แล้วกันนะครับแมกมามาผลแมกมานะครับ ไม่เอาก็ตายไป <laughs> เออมึงมึงไม่รอดดีๆกูบอกตรง โอเคผลพวกนี้เดี๋ยวผมว่าเอาไปทิ้งดีกว่านะครับผมน่าจะไม่มีใครอยากได้หรือมีหรือเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวผมแจกคนนี้กันอ่ะ เอาไปดีไหน เอาไปดิเออ แล้วก็ ผลโอเป อ่าให้คนนี้แล้วกันผมเผลอฆ่าคนนี้ไปนะตอนนั้น เอาไปดิ เออ แล้วก็ผลอ่าผลทางเลือกผลทางเลือกก็คือแบบให้หลายๆผลนะครับเดี๋ยวเขาอยากได้หลายๆอันนะ ขอมากๆครับไม่ให้ ให้คนนี้ไปแล้วนะครับ ผมเผื่อให้คนนี้ไปแล้ว คุณไม่ได้แล้วคุณหมดสิทธิ์แล้ว ขอเปะโอ้โหมึงขอช้าเกิน กูให้คนอื่นแล้วอะ ถ้าใครอยากให้ผมมาแจกอีกก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับถ้าใครอยากอยากได้ผลก็ติดตามผมไว้แล้วก็ตามเข้ามาในเซิร์ฟได้เลยนะครับจะได้แบบได้ผลก่อนใครเพื่อนอ่ะเออแบบมาขอผลผมได้นะเออผมก็แจกอยู่นะครับโอเคไปละคลิปนี้